บางวัน ทางมันดูยากจนเราแทบอยากหยุดเดิน แต่คุณรู้ไหม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ชีวิตไม่ได้ง่ายเสมอไปหรอก มีวันที่เหนื่อย มีวันที่ใจมันอ่อนแอ แต่ทุกก้าวที่คุณเดิน แม้นมันจะเล็กน้อยแค่ไหน มันก็พาคุณเข้าใกล้วันใหม่ที่ดีกว่าเสมอ และระหว่างทางนี้ อย่าลืมว่าคุณมีมูฟจัง คอยเดินไปพร้อมๆ กัน และมีคนอีกมากมายที่อยากให้คุณก้าวต่อไป วันนี้เหนื่อยก็พักได้ แต่พรุ่งนี้เราจะไปต่อด้วยกันนะ อยู่ให้ได้จริงๆ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าการมีใครอยู่ข้างๆ สำคัญ คอมเมนต์บอกมูฟจังหน่อยได้ไหม ว่าคุณอยากให้ใครเดินไปกับคุณในวันพรุ่งนี้ แล้วอย่าลืมกดติดตามอยู่ให้ได้จริงๆ ให้มูฟจังได้อยู่เคียงข้าง เติมพลังใจให้คุณทุกครั้งที่เหนื่อยนะ